ครับผมแล้วก็พบกับเราอีกแล้วนะครับในช่วงพิเศษของรายการนะครับในช่วงของแนะนำวิธีการใช้อุปกรณ์นะคุณครู
ค่ะ ค่ะเครื่องนี้ใช้ยังไงคะ
ครับเรา ง่ายมากคุณครูเราต้องมาดูก่อนว่าเครื่องนี้มันเล่นยังไงแล้วมีชื่อเล่นลักษณะเป็นยังไงนะครับเครื่องนี้เขาเรียกว่า
ค่ะ ค่ะ
Machine Shoulder Press ครับ Shoulder ก็บอกแล้วว่าเล่นหัวไหล่นะครับแต่เล่นหัวไหล่ยังไงนั้นให้ถูกต้อง
อ๋อค่ะ อื ม ค่ะ
นะครับแล้วก็ใช้เครื่องให้แบบมีประสิทธิภาพนะครับและป้องกันการบาดเจ็บได้ดี
ค่ะ ค่ะ
คุณครูลองนั่งดูก่อน
รบกวนแนะนำด้วยนะคะ
นะ เบาะนี้เราปรับได้ด้วยนะ
โอ้ดีเลย
อย่างปรับเนี้ยคุณครูพอดีแล้วถ้าเกิดวันหนึ่งเพื่อนเราไปเล่น
ค่ะ ค่ะอ่ะ
เพื่อนเราสูงกว่าเรา
สอนเทคนิค
หรือว่ามีน้ำหนักมีขาที่ไม่ยาวมากเท่าเรานะครับก็จะปรับได้เห็นไหม
อ๋อ
เนี่ยสูงขึ้นแล้วนะหรือว่าของครูประมาณนี้พอดี
อืม อ่าค่ะที่เดอะฟิสิกอุปกรณ์เขาใช้ง่ายมากเลยนะคะ
ใช่ครับผมและที่สำคัญคุณครูเลือกน้ำหนักให้เหมาะสมนะครับเนี่ยจะถอดเหล็กออกมาได้เลือกน้ำหนักให้เหมาะสมนะลองน้ำหนักนี้ดูก่อน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับแล้วก็วาง position ลักษณะแบบนี้
พร้อมค่ะ ค่ะ
เห็นไหมครับจะมีวิธีการจับ2แบบนะครับจับแบบนี้ แบบเป็น hammer นะครับจับแบบตั้งนะครับแล้วจับแบบแนวนอน
อืม ค่ะ ค่ะ
นะ แล้วก็การวางหัวไหล่นะครับไม่ควรจะแบะเกินไปนะครับกดลงมานิดนึง โอเคดันขึ้นหายใจออกแล้วคุณครูพร้อมไหมครับ
ค่ะ พร้อมค่ะ
ไป หนึ่งช้าๆหายใจเข้าขึ้นหายใจออก ดีครับ อึ๊บ จังหวะดีมากครับ ดีช้านิดนึง อึ๊บขออีก3ครั้ง ดี ดีมากครับ ดี โอเคเก่งมาก
ว้าว
เป็นไงบ้างครับ
โดนมากเลยค่ะรู้สึกเลยค่ะ
กล้ามเนื้อหัวไหล่นะ
ใช่ค่ะ
เห็นไหมครับเพื่อนๆทางบ้านนะครับ ลักษณะการจับกับการปรับของ
ค่ะ
machine เองนะครับสำคัญมากนะครับและที่สำคัญครูครับฝึกแล้วต้องรู้สึกบริเวณนั้นนะครับบริเวณที่เราจะฝึก
ใช่ค่ะเมื่อกี้รู้สึกร้อน
ใช่หัวไหล่นะครับเพื่อนๆทางบ้านนำไปฝึกดูนะครับ
ๆค่ะ